สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนจ๋า กลับมาเจอกับข่อยเนาะ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันหลายวันเนาะ วันนี้วันที่ เอ่อ ในวันที่อัดคลิปนี่เนาะ วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์เนาะทุกคนจ๋า เป็น เอ่อ วัน เอ่อ พิเศษเนาะทุกคนจ๋า เกิดว่าวันพิเศษเนาะ ก็คือ เอ่อ Super Bowl นั่นเองเนาะจ้ะทุกคนจ๋า Super Bowl ครั้งที่ ห้าสิบเจ็ด จัดขึ้นที่ฟีนิกซ์ อาริโซนาจ้ะทุกคนจ๋า เอ่อ ทุกคนจากหลายรัฐก็สิมาแบบว่าเบิ่ง Super Bowl เนาะ ซึ่งค่าตั๋ว Super Bowl ก็บ่ต้องเว้าฮอดนะจ๊ะทุกคนจ๋า สี่ห้าพันจ้ะทุกคนจ๋า สำหรับค่าตั๋วเข้าไปเนาะทุกคนจ๋า ซึ่งมื้อนี้วันอาทิตย์ข้อยก็ได้ลงมา เอ่อ ฟีนิกซ์เนาะทุกคนจ๋า ถามว่าสิไปเบิ่ง Super Bowl บ่ บ่ได้ไปเนาะจ้ะทุกคนจ๋า ค่าตั๋วแพงเนาะ สู้ราคาบ่ไหวจ้ะทุกคนจ๋า เก็บเงินไว้ เอ่อ กินข้าวดีกว่าเนาะทุกคนจ๋า เราบ่แม่นคนรวยเนาะ เราเป็นคนรากหญ้า สิไปจ่ายค่าตั๋ว Super Bowl สามสี่พันมันก็บ่แม่นเนาะทุกคนจ๋า เออ เอาเป็นว่าตามไปนำกันเนาะทุกคนจ๋า ว่าข้อยสิพาทุกคนไปไส เดี๋ยวไปกันจ้ะทุกคน
หลังจากเดินออกกำลังกายก็มาต่อร้านเอเชียจ้า เนี่ยมีฮอดลำไย มีฮอดลิ้นจี่จ้า ขายเป็นพาวเนาะ ก็แพงอยู่จ้า บักม่วง น้ำดอกไม้ มีบักม่วงอ่อน มีมังคุดจ้าทุกคน ผลไม้แบบทางไทยเราก็มีขาย มีขายฮอดกล้วยน้ำว้าเด้อจ้า ก็มีกล้วยหลายชนิดให้เลือกซื้อเลยจ้าทุกคนจ๋า ร้านเอเชีย มีให้เลือกเกือบครบทุกอย่างจ้า มาเด้อ มาเด้อ มาช็อปร้านเอเชียนำกันจ้า
This is twenty-five pounds for thirty. So if you said five times eight, it'd be forty. This is forty dollars. That's thirty dollars for the same rice. You know what I mean?
I don't need much.
How come you don't have that size bag, you know?
มื้อนี้บ่ปลื้มปานใดจ้ะทุกคนจ๋า สั่งน้ำก็ได้น้ำผิด สั่งผัดซีอิ๊วก็ได้ผัดซีอิ๊วผิดมาจ้ะทุกคนจ๋า จะแม่นเบื่อหน่ายจ้ะ มื้อนี้บ่สบอารมณ์เลยจ้ะ กินข้าวก็บ่แซ่บเนาะ สั่งน้ำก็ได้น้ำผิด สั่งผัดซีอิ๊วก็ได้ผัดซีอิ๊วผิดจ้ะทุกคนจ๋า แต่ว่าก็กินคือเก่าจ้ะ เนื่องจากแบบว่าพนักงานเอามาเสิร์ฟแล้วเนาะ บ่อยากให้เขาเสียเวลาแล้วก็ต้องรีบกลับบ้านจ้ะ ก็เลยแบบว่ากินนิดหน่อยพอแบบ เอ่อ รองท้องอะนะจ้ะทุกคนจ๋า เออ ผัวก็บอกว่า ให้เขาเฮ็ดให้ใหม่บ่ เธอสั่ง เอ่อ ผัดซีอิ๊วไก่ไป ได้เป็นผัดซีอิ๊วเต้าหู้มานะ สามีก็ถามหลายรอบว่าสิให้เขาเฮ็ดใหม่บ่ ข้อยว่าบ่ ฟ้าวกินฟ้าวเมือบ้าน ข้อยว่าจั่งซี้นะทุกคนจ๋า ก็กินกินไปจ้ะทุกคนจ๋า มันมาแล้วเนาะ ก็เขาเฮ็ดผิดมาแล้วนะ ข้อยก็บ่อยากเรื่องมาก บ่อยากเสียเวลานำ ฟ้าวกินฟ้าวเมือ ก็รสชาติก็รอบนี้ถือว่าผิดหวังจ้ะทุกคน เศร้านิดนิดเนาะ ตั้งแต่ เอ่อ สั่งสตาร์บัคมาแล้วก็ได้น้ำผิด มาร้านอาหารไทยก็ได้อาหารผิดอีกจ้ะทุกคนจ๋า ก็เลยแบบมื้อนี้อารมณ์บ่ค่อยจอยปานใดกับ เอ่อ อาหารแล้วก็เครื่องดื่มจ้ะทุกคนจ๋า ก็สิออกมาทางสีหน้าจักหน่อยจ้ะทุกคน <laughs> สามีก็สิเข้าใจ เดี๋ยวเอาเป็นว่าข้อยขอตัวกินก่อนนะทุกคนจ๋า ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพ โชคโชคหมานหมาน ร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนจ้า คลิปนี้ข้อยขอตัวไปแล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้บ๊ายบายจ้า